เพราะเรารู้คุณ เราเห็นคุณเรามีกตัญญูรู้คุณกตเวทีคิดตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้ากันจริงๆใช่ไหม นั้นถึงบอกว่าหมู่นี้คณะนี้ พุทธบริษัทเนี้ยต้องการมีจุดหมายต้องการพ้นทุกข์ เราไม่ต้องการอย่างอื่น เราไม่ได้ต้องการมา เที่ยวมาตีพิปากเที่ยวข่มคนนั้นข่มคนนี้เรารักพระพุทธเจ้ารักคำสอนพระเจ้า ฉะนั้นบางทีอาจจะมีคนมาท้วงติงพระไตรปิฎกคำสอนเราจึงต้องลุกขึ้นมาชี้บอกเขาบอกว่าไม่ได้ นั่นสิ่งต่างๆตรงนี้เราต้องชัดไง พุทธบริษัทไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาอะไรก็ต้องชัด แต่เราไม่ใช่ไปเที่ยวไปเจาะละลานไม่เลย สมัยหนึ่งนะ สมัยอยุธยาเนี่ย พระสงฆ์โดน ศาสนาอื่นมีคริสตศาสนาโจมตีอย่างหนัก พระสงฆ์ก็ไม่โต้ตอบนะครับ ลองไปดูประวัติศาสตร์ไม่โต้ตอบเลย แต่พอโดนโจมตีหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยพระสงฆ์ไปถามบอกว่า นี่คุณ อาตมายังเห็นคำสอนของคุณที่นับถือว่าเป็นคำสอนที่ดีคำสอนหนึ่งเลย แต่เหตุไฉนเล่า คุณจึงไม่เห็น คำสอนที่พวกอาตมานับถือเป็นคำสอนที่ดีด้วยเล่าเห็นไหม เนี่ยคือปฏิกิริยาของคำว่าอนุปวาโทอนุปคาโต แต่ของเราเนี่ยพุทธบริษัทของพวกเราเนี่ยตอนนี้เราหันหน้าเข้ามาเล่นกันเอง ปัญหาคือมาเล่นกันเอง ในส่วนของพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกเนี่ย ทั้งที่เป็นคำสอนเนี่ยคำว่าพระไตรปิฎกเนี่ย แม้ขณะพระนนท์พูดเนี่ยเรายังไม่ยอมฟังท่านเลยอ่ะ จะพระนนท์บอกว่า ข้าพเจ้า จำมาจากพระพุทธเจ้า 82,000 พระธรรมขันธ์ แล้วเรียนจากพระพุทธเจ้านะเรียนจาก สาวกอื่นมีภาษาลิบุตรเป็นต้นอีก 2,000 พระธรรมขันธ์รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ คนก็พยายามจะบอกว่า เนี่ย ไม่ใช่อยู่ดี ถ้าเป็นคนอื่นคนอื่นก็ดูก็ขำอยู่ดีคนที่เขานับถืออื่นก็ขำใช่ไหม ของเราเนี่ยที่เหลือแค่ 84,000 ก็น้อยแล้ว น้อยมาก น้อยมาก ยังพยายามจะไปตัดกันออกอีก เนี่ยเป็นปัญหามาก เป็นปัญหามาก นั้นพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายที่เขาสืบทอดกันมาเนี่ยด้วยเรี่ยวแรงด้วยกำลัง เอาชีวิต ในยุคบางยุคบางสมัยเกิดภัยสงครามเนี่ย ตอนนั้นเป็นระบบมุขปาฐะนะครับ พระหนีไปอยู่ในป่าเขาทำกันยังไงรู้ไหมครับถึงรักษาคำสอนมาไว้ได้เนี่ยมนนทำไงรู้ไหม เขานอนเอาหัวเกยกันอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ปากดูดกินน้ำค้างติดยอดไม้ แล้วก็สาธยาย พระไตรปิฎกเพื่อเราตายไม่ได้ เพราะพระไตรปิฎกมันอยู่ในหัวเราเนี่ย ระบบมุขปาฐะฉะนั้นต้องตายไม่ได้ต้องหายใจไว้ต้องหายใจไว้เขาสืบทอดกันมาขนาดนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นหลุดไปป่านนี้เราแย่อะไรเนี่ยเราจะไม่มีพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ศึกษาเลย ฉะนั้นเนี่ย พวกไม่รู้คุณเนี่ย น่าเกลียดนัก <laughs> เข้าไป ไม่รู้คุณกว่าจะสืบทอดมาได้เนี่ยแทบแย่เนี่ยแล้วไม่ยอมศึกษาก็ที่มาโจมตีตึ้งตึ้งตึ้งอยู่เนี่ย อันนี้มัน เข้าใจไหมฉะนั้น ไม่ศึกษาไม่ว่าแต่อย่าโจมตี เราไม่ว่าคุณหรอกแต่อย่าโจมตี อย่ามาตัดรอน นะ ขอร้อง <laughs> ขอบิณฑบาต <laughs> ไม่ศึกษาไม่ว่าแต่อย่ามาตัดรอนพระไตรปิฎก อย่ามาตัดรอนรัฐธรรมนูญ ของพุทธบริษัท นะ คุณไม่ศึกษาคุณจะเชื่อคุณยังไงก็เฉยๆไว้ เฉยๆไว้ ถ้าไม่ได้มาศึกษาไม่อะไรก็อย่า มากล่าวหรือมาวิพากษ์ ว่าเหลือเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย นะ ถ้าคุณทรงจำพระไตรปิฎกได้ทั้งหมด อยู่ในหัวคุณแล้วคุณเข้าใจทุกอรรถพยัญชนะจะนับถืออันนี้คุณก็ทรงอะไรไม่ได้ เลย ยังไปเที่ยวเปิดตำราแป๊บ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 กันอยู่เนี่ย ตรงนี้แหละถึงบอกว่าชาวพุทธต้องชัด ถ้าเราขาดคำสอนตรงนี้เสียเราจะเสียหาย เราจะเป็นคนตาบอดเลยนะ ถ้าไม่มีตัวพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเนี่ยเราจะตาบอดเลย เราจะหลงกลเลยนะอย่าลืมนะหลงกลเนี่ยโดนมารคือกิเลสมารก็ดี มารก็คืออภิสังขารมารมารก็คือเทพุทธมารก็ดีมันล่อหลอกล่อทำให้เรากลับมาทำลาย คำสอนของพ่อของพระพุทธเจ้าของเรา นี่ต้องระวังเราต้อง รักษากันมาอย่างดีมาในยุคนี้กลับมาจะรู้สึกไม่จะมา กำหนดนั้นกำหนดนี้ แล้วอย่าอ้างบุคคลที่ท่านตายไปแล้วมากล่าว นะอย่าอ้างเช่นไปอ้างเกจิองค์นั้นพูดไว้อย่างนี้อย่าไปอ้างเพราะถ้าอ้างมามันยุ่งไง เพราะท่านตายมรณภาพไปแล้ว เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเราจะ ไป พูดกับถึงท่านก็ไม่เป็นธรรมกับท่านเนี่ย ต้องเอาคนที่กำลังพูดนี่แหละที่ยังไม่ตายนี่แหละ แล้วอย่าไปอ้างคนอื่นเขา ใช่อย่าไปอ้างคนอื่นเขา <laughs> ที่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เลยพูดบอกว่าเรารัก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็โดยเฉพาะธัมมังสรณังคัจฉามิเนี่ย หมายถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งพระปริยัติธรรมอีกหนึ่งพระธรรม10ประการเนี่ยเราเคารพ เราเคารพเรารัก และเราบูชา นั้นถ้ามีใครมาตัดรอนว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ถูกไม่อะไรต่างเนี่ยคุณก็ มาว่าอีกทีว่าตรงไหนส่วนไหน นี่ตรงนี้ก็เลยฝากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยให้รัก พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มันเป็นชีวิตนะ แล้วต้องสามารถที่จะ ถ้าใครจะมาทำลายมา นั่นทั้งหลายเนี่ย ก็แปลว่าถ้าชีวิตของพวกเรามันขาดหลักการคำสอนเราจะดำเนินชีวิตยังไงอย่างนี้เป็นต้น